สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่าน พบเจอกับคลิปวิดีโอการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องการบวกจำนวนสามจำนวนนะคะ ผู้ปกครองนักเรียนอาจจะตกใจ การบวกจำนวนสามจำนวนเลยเหรอ ปกติสองจำนวนก็ยากแล้วนะ ไม่ยากนะคะสามจำนวน คุณครูจะทำให้นักเรียนรู้สึกว่าสามจำนวนก็คือการบวกเหมือนสองจำนวนค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ เรายังอยู่ในบทที่ห้า แต่ในหัวข้อเรื่องการบวกจำนวนสามจำนวน วิธีการเรียนก็ไม่ยากค่ะ นักเรียนดูโจทย์ข้อนี้นะคะ หกบวกสามบวกสี่เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีการคิดก็คือเราต้องจับคู่จำนวนกันก่อนค่ะ เราจับคู่ตัวไหนกันก่อนก็ได้ แล้วนำมาบวกกันนะคะ ลองดูข้อนี้หกบวกสามบวกสี่เราจับคู่หกกับสามก่อนหกบวกสาม บวกกันได้เท่าไหร่คะหกแล้วหกบวกสามนะคะหกไว้ในใจหกแล้วเจ็ด แปด เก้า หกกับสามบวกกันได้เก้าคุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ หกกับสามบวกกันได้เก้าขออนุญาตลบนะคะเขียนใหม่ เพราะว่าเขียนไม่สวยนะคะ ทำงานต้องทำงานให้เรียบร้อยหกบวกสาม ได้เก้านะคะเมื่อได้เก้าแล้วนะคะเก้าก็มาบวกกับสี่นะคะนี่สี่ที่เหลืออยู่นะคะหกบวกสาม บวกกันได้เก้าแล้วก็มาบวกกับสี่ตรงนี้เก้าบวกสี่ เก้าไว้ในใจทำมือเข้าสี่นะคะเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามคำตอบคือ สิบสามเห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะเราจับคู่จำนวนสองจำนวนก่อนเมื่อจับคู่กันได้นำมาบวกกัน เมื่อบวกกันได้แล้วได้จำนวนเท่าไหร่ก็นำไปบวกกับจำนวนอีกจำนวนที่เหลือค่ะ เรามาดู ประโยคประโยคสัญลักษณ์เดิมนะคะโจทย์เดิมแต่เราจะมาจับคู่กันใหม่ค่ะเมื่อกี้หกบวกสามบวกสี่เราใช้วิธีหกจับคู่กับสามเรามาดูว่าถ้าหกจับคู่กับสี่ผลลัพธ์จะได้เท่ากันหรือเปล่าค่ะ หกบวกสามบวกสี่ เราจะนำเอาสามบวกกับสี่นะคะจับสามจับคู่กับสี่นะคะเอาละค่ะสามจับคู่กับสี่ได้จำนวนเท่าไหร่นักเรียนคิดตามสิคะ สามบวกสี่เอาสามไว้ในใจ และนำมือเข้าสี่ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด สามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดเห็นไหมคะทีนี้เจ็ดก็มาบวกกับ หกเพราะว่าหกไม่มีคู่ นะคะทีนี้เจ็ดก็มาบวกกับหก เจ็ดบวกกับหก เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คำตอบได้เท่ากันไหมคะคำตอบได้เท่ากันคือสิบสามนั่นเอง เอาใหม่ค่ะเรามาจับคู่ใหม่อีกทีนี้หกบวกสามบวกสี่เราจะนำหกมาจับคู่กับสี่นะคะหกจับคู่กับสี่ค่ะ หกจับคู่กับสี่ หกไว้ในใจมือก็สี่ หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบคำตอบคือได้สิบไหมคะสิบก็มาบวกกับสาม สิบแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามคำตอบคือสิบสามเห็นไหมคะนักเรียนคำตอบทั้งสามข้อที่เราจับคู่กันในแต่ละครั้งเลขสามจำนวนมาจับคู่กันใหม่เราจะได้คำตอบที่เท่ากันคือสิบสามแต่การบวกจะมีเคล็ดลับง่ายๆอีกอย่างนึงค่ะการจับคู่พยายามจับคู่จำนวนแล้วให้ได้สิบ นะคะเช่นถ้าเราจับคู่หกบวกสามบวกสี่ถ้าเราจับคู่ตัวอื่นอาจจะไม่ลงตัวแต่ถ้าเรา จับคู่ตัวที่ได้ครบสิบบวกแล้วได้สิบ มันสามารถที่จะบวกจำนวนอื่นและก็รู้ค่าจำนวนได้ง่ายขึ้นค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะอ่าทีนี้จะเป็นการบวกเลขสามจำนวนแต่เป็นการจับคู่ให้ได้ครบสิบค่ะซึ่งถือเป็นเคล็ดลับง่ายๆในการบวกเลขสามจำนวนนะคะดูข้อหนึ่งค่ะหนึ่ง บวกห้าบวกเจ็ด นักเรียนคิดว่าเลขอะไรคะที่สามารถจับคู่กันได้สิบ ถ้านักเรียนเรียนเกี่ยวกับการบวกให้ครบสิบแล้วนักเรียนก็จะคงจะรู้ว่าสาม ต้องบวกกับ เจ็ดใช่ไหมคะหรือเอาเจ็ดไว้ในใจบวกเข้าสาม เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบนะคะเขาได้ครบสิบนะคะเราดูว่าสิบจากนั้นเมื่อสามบวกเจ็ดได้สิบแล้วนะคะสามบวกเจ็ดตรงนี้สามบวกเจ็ดได้สิบใช่ไหมคะ สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบมันทำอย่างไรต่อคะสิบก็มาบวกกับห้านะคะสิบก็มาบวกกับห้าคือจำนวนที่ไม่มีคู่คำตอบได้เท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบก็ได้เท่ากับสิบห้านั่นเองนะคะสิบเอาไว้ในใจทำมือเข้าว่าสิบแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าหรือบางคนคิดได้เลยว่าสิบบวกห้าคือสิบห้านะคะเรามาดูหนึ่งคืออย่างที่สองค่ะ ห้าบวกสองบวกสิบเราจะจับคู่จำนวนให้ได้ครบสิบก่อน เลขอะไรคะ อ่าใช่ค่ะสองบวกกับแปดได้สิบ ใช่ไหมคะเอาแปดไว้ในใจทำมือเข้าสอง แปดแล้วเก้า สิบ แปดกับสองบวกกันได้ สิบนะคะทีนี้สิบมาบวกกับอะไรคะ สิบก็มาบวกกับห้า สิบบวกห้าได้ สิบห้านั่นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ทีนี้เราคุณครูจะให้นักเรียนหาผลบวก แต่ต้องจับคู่กันให้ได้ครบสิบก่อนนะคะ ถามว่าทำไมจับคู่ให้ได้ครบสิบก่อนล่ะ มันเป็นวิธีการบวกที่ทำให้นักเรียนสามารถ บวกเลขได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูค่ะหนึ่งบวกหกบวกเก้าเราจะจับคู่หนึ่งกับเก้าเพราะว่าสามารถทำให้ครบสิบหรือถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนลองสุ่มตัวจำนวนใดจำนวนหนึ่งเช่นหกบวกกับหนึ่งเหรอหกกับหนึ่งได้สิบไหมหกแล้วหกไว้ในใจทำไมเข้าหนึ่งหกแล้วเจ็ดครบสิบไหมคะไม่ครบ หกกับเก้าล่ะ เอาเลขไว้ในใจคือเก้าทำไมเข้าหก เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าไม่ใช่ครบสิบเรานำมาจับคู่กันให้ครบสิบก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้า หนึ่งบวกเก้าบวกกันได้เท่าไหร่คะ เก้าแล้ว สิบได้สิบนะคะเมื่อได้สิบแล้วเห็นไหมคะอ่า เมื่อหนึ่งกับเก้าบวกกันได้ก็คือสิบทีนี้เราก็เอาสิบมาบวกกับอะไรคะนักเรียนแล้วก็เอาสิบผลลัพธ์จากหนึ่งกับเก้าคือสิบ นำสิบมาบวกกับหก สิบบวกหกได้เท่าไหร่คะ สิบบวกหกก็ได้สิบหกเห็นไหมคะมันเป็นเคล็ดลับทำให้เราบวกเลขได้ง่ายขึ้นทีนี้เรามาดูการบ้านของเราในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดของเราอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์ในหน้าเท่าไหร่เอ่ยอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบค่ะ อ่ะเขาจะ ให้นักเรียนบวก หาผลบวกนะคะซึ่งจะให้นักเรียนพยายามจับคู่กันจับคู่จำนวนให้ได้ครบสิบก่อนแล้วถึงจะบวกอีกจำนวนจำนวนที่ยังไม่มีคู่นะคะดูข้อนี้ค่ะเจ็ดบวกสองบวกสามเขาจับคู่มาให้แล้วว่าเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบทีนี้สิบบวกกับเลขอะไรคะนักเรียนสิบก็บวกกับสองใช่ไหมคะสิบบวกสอง สิบบวกสองได้สิบสองนั่นเองนะคะสิบสอง นะคะ อ่านี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อมาเรามาดูการบ้านหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะข้อนี้ นะคะให้เราจับคู่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้คู่แบบไหนก็ได้เพราะว่ามันไม่ครบสิบอยู่แล้วถูกไหมคะเราจะเอา เหมือนข้อนี้แปดบวกสี่บวกแปดเราจะเอาแปดบวกแปดก็ได้มาจับคู่กันก่อนแล้วก็มาบวกสี่นะคะเรามาลองดูค่ะหรือจะเอาแปดบวกสี่ก็ได้นะคะแปดบวกสี่บวกแปดเราก็จะนำอะไรกันอ่านี่คะนักเรียนคิดว่า คุณครูจะเอาแปดจับคู่กับสี่ละกันนะคะแปดบวกสี่เลขไว้ในใจคือแปดทำมือเข้าสี่ แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้สิบสองนะคะ นี่สิบสองทำยังไงคะสิบสองก็บวกกับแปด สิบสองไว้ในใจทำมือก็แปด สิบสองแล้วสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบคำตอบก็คือ ยี่สิบนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถจะบวกได้เลยเลขสามจำนวนนะคะ มาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้ก็จะคล้ายๆกับการเล่นเกมนะคะ เราจะบวกเลขสามจำนวน จากนั้นก็โยงเส้นไปหาจำนวนที่มีผลลัพธ์เท่ากันนะคะ ในหน้านี้ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ให้ได้ก่อน เช่น สามบวกเจ็ดบวกหนึ่ง สามบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ เจ็ดไว้ในใจทำมือเข้าสาม เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ ได้สิบใช่ไหมคะ ได้สิบ สิบบวกกับหนึ่งเป็น สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด ข้อนี้ได้คำตอบคือ สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนมาดูว่าขวามือข้างซ้ายก็คือปลานะคะ ปลาพยูนหรือเปล่าคุณครูไม่มั่นใจ ข้างขวาก็เป็นปลาสีส้ม ปลาสีส้มข้อไหนที่ได้ สิบเอ็ด นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ อ่า ก็สิบบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับ สิบเอ็ด หนึ่งก็โยงเส้นค่ะ และการโยงเส้นของนักเรียนต้องผ่านพยัญชนะและสระนะคะ ต้องลากให้ผ่านนะคะ ข้อนี้จับคู่กัน อ่า ผ่านเห็นไหมคะ ได้ตัวสระได้ตัว A นะคะ ได้ตัว A นักเรียนก็สระได้สระ A นะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ได้เพราะว่าคำตอบได้ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด ก็ก็เขียนลงไปสระสระ A นะคะ ข้อต่อมาค่ะ คุณครูจะอธิบายให้อีกข้อหนึ่ง เก้าบวกสามบวกสอง เราจับคุณครูจับคู่ เก้าบวกสาม นะคะ เก้าบวกสาม เก้าบวกสาม นะคะ เก้าบวกสาม เก้าบวกสาม เลขในใจคือ เก้า ทำไมก็สาม เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ สิบสอง บวกกับสอง สิบสอง แล้ว สิบสาม สิบสี่ นะคะ ได้คำตอบคือ สิบสี่ นักเรียนคิดว่าปลาสีส้มจำนวนไหนได้ สิบสี่ คะ เราต้องหาค่าปลาแต่ละตัวก่อนนะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ จึงจะมาจับคู่ ก็ข้อนี้ก็คือ เก้าบวกห้า เท่ากับ สิบสี่ นะคะ เก้าแล้ว ดูว่าใช่หรือเปล่า เก้าไว้ในใจทำเหมือนข้อห้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ ได้ สิบสี่ จริงๆด้วย เราก็โยงเส้นจับคู่กันเลยค่ะ เป็นเกมนะคะ จับคู่ต้องโยงผ่านหมอม้านะคะ ได้ สิบสี่ แล้วก็เอาหมอม้าผ่านหมอม้า เอาหมอม้ามาเขียนนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ จะได้คำตอบนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นคำอ่านว่านักเรียนเป็นอย่างไรนะคะ เป็นคำ เป็นคำ เป็นข้อความข้อความหนึ่งที่ให้กำลังใจนักเรียนนะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับการบวกจำนวนสามจำนวนนะคะ หวังว่านักเรียนคงเรียนอย่างเข้าใจ แล้วก็เรียนอย่างสนุกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ